วัยรุ่นสร้างตัวคันนี้ได้เลยค่ะ ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะมอลลี่ฟอร์ด fordsukhumvit62 นะคะ รถสีดำด้านข้างของมนนะคะ เป็น Ford Ranger OpenCab XL Plus มาพร้อมกับเครื่อง 2,000 นะคะ จับคู่กับเกียร์ 6 สปีด เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาค่าตัวอยู่ที่ 79,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมนพาชมรถแต่งคันนี้นะคะ ถูกใจพี่ๆหลายท่านแน่นอนค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวกระจังด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวด้านหน้า FORD นะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้นะคะทำเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟ mini light นะคะ เป็นแบบ LED 3 จุดด้านบน เพิ่มความสว่างให้กับตัวกระจังหน้านั่นเองนะคะ ตัวครอบไฟหน้ามนใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปบานใหญ่บานเต็มนะคะ เป็นสกู๊ปม้านะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ ตัวม้าสีดำเงานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะทำให้ดูหล่อและก็ดูมีมิติมากๆเลย ด้านข้างนะคะ คิ้วล้อหมุด 6 นิ้วนะคะ คันนี้ไม่ได้เจาะนะคะ รถไม่ช้ำนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มความหล่อนะคะ ให้กับตัวล้อนะคะ เพราะล้อคันนี้มนได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นยางนะคะซูแม็กนะคะ ตรงนี้ all terrain วิ่งได้ทุกท้องถนนนะคะ ซีรีส์เวอร์ยางของเขา 265/60 R18 นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวลาย flower นะคะ เป็นลายยอดฮิตมากๆลายนี้นะคะ ใส่คันนี้แม็กขอบ 18 ดุดันมากๆนะคะ ตัวคิ้วกันสาดใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เบ้ารองมือจับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับครอบฝาน้ำมันนะคะ และที่สำคัญโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ลายสติกเกอร์สีขาวนะคะ คันนี้คำว่า Ranger สีขาวนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวลาย ต้องบอกว่าเป็นลายสาดโคลนที่แบบหล่อมากๆนะคะ สวยมากนะคะ ดูด้านหลังได้เลยนะคะ และเพิ่มความดุดันนะคะ เพิ่มความแข็งแรงด้วย Outlander นะคะ เป็น roll bar เหล็กนะคะ เดี๋ยวให้ชมรอบคันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ liner ก็ติดตั้งจาก Ford ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังติดในส่วนของตัวลายสติกเกอร์ให้ด้วยเช่นกันนะคะครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยนะคะ หล่อถูกใจพี่ๆแน่นอนค่ะ รถหล่อๆแบบนี้ก็คู่กับวัยรุ่นที่สร้างตัวเลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาหามนได้นะคะ 0613509555 นะคะ โทรได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ฝากคลิปดีๆรถแต่งหล่อๆไว้นะคะ คลิปหน้ามนมีรถแต่งหล่อให้พี่ๆได้ชมอีกหลายคันเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มนด้วย คลิปนี้ไปก่อนแล้วต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ